สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมือวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางเสาร์นี้ค่ะของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะจะได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสวัสดีค่ะคนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมมันดีไอเม่งครับผมมึงด้วยเสียงครับผมมึงด้วยเสน่ห์ครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม
ค่ะ
ครับผม
โอ้พี่น้องมาถามหาหลายหลาย
ครับ
ค่ะ ก็เลยมาตามให้เช้านี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีเอาเลขฝันตัวเดียวนะครับผม
ค่ะ
ฝัน ผมก็ซื้อมากกับฝันดี
ค่ะ
ครับผม ซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งฮะ
ค่ะ
ครับผม ก็ฟังไอ้คำพี่เพิ่นก่อนจักหน่อยครับผมมันเป็นหยังคือเกิดเดือดร้อนนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นว่าเมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหล่มมันว่าใหญ่เมืองเกยฟังบ้านกระห่างโค่นถล่มเป็นปุ๋ย พายุหมุนจมลงเมืองเพื่อนนะ โลกธาตุเกิดขึ้นแล้วในเมืองคนหลายแห่งพอผู้มามอบให้เป็นยังเจ้าจึงเดินคว่ำนะเห็นโทษอันมหันต์ภัยวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
อ่าพงเขาเสาออกดอกสิบปีสิมีลูกเขากลายพันธุ์เขาว่ามีลานมีเหล่าหนึ่งเขาบ่หอมนะ
ค่ะ
นั่งซื้อผ้าผ้าขั้วส้นเขาเป็นเรื่องกระยกฝากรู้เห็นไปแล้วนะ
ค่ะ
ที่เกิดสงครามในประเทศเพื่อนบ้านเฮาที่รบราขาฟันกันเองคนว่านะครับ
อืมก็แม่นอยู่เนาะ
ยกทหารมา ยกทหารมาปกครองว่ามีหยังเฮ็ดขากันเล่นรายวันประมาณนะครับ
ค่ะ
โรคซุมือโรคมันเดียวตายนะครับผมอยากยังให้รีบกินเพิ่นว่า เจ็บหัวปวดท้องไปโรงพยาบาลมาท่านตายกลางทางก็มีนะครับผม
ค่ะ
มันจะเหลือแต่ ประชากรทั่วโลกมันจะเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประชากรไทยประเทศไทยเขาจะเหลือหลายกว่าหมู่นะ
อืมค่ะ
จะเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่านะครับจะเหลือแต่คนมีบุญนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่านะ กับมึงนั่นกับพี่มันมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เหตุการณ์มันอิหยังที่เกิดขึ้นมันก็ คือความเพิ่นนะคัมภีร์โบราณผู้เฒ่า ครูบาอาจารย์มันเขียนใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม เก่าแค่นั้นนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ
บนวิ่งซีนะครับล่างก็วิ่งซี
อ่าบนล่างวิ่งซีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่ตัวเดียวครับผม
สี่ศูนย์สี่ค่ะ
ล่างแปดสี่เก้าสี่แค่นั้นครับผม
อ่าล่างแปดสี่เก้าสี่ค่ะ
ครับผมมีแค่นั้นนะครับผม
อืม อันอันนี้ฝันว่าจังไหนเนาะคะนี่
โอ้ยฝันว่าอันผู้หญิงมาบอกเป็นลากรถให้แน่เพราะรถเปียเพิ่นตายนะครับผม
ค่ะ
ไปลากรถให้แม่เพิ่นว่ารถข่อยตายอยู่พุ่นเพิ่นว่า ก็ได้เอารถไปลากนะครับบ่บ่บ่มีทะเบียนนะในความฝันบ่ฮู้ว่าทะเบียนตัวใด
ค่ะ
ก็ได้ ซื้อมาก็ฝันดีนะครับผม
ค่ะ
แต่ผมได้มาศูนย์สี่สี่นะกับสามสี่สี่
อืมอัน
ซื้อลอตเตอรี่นะ
ซื้อลอตเตอรี่ได้ศูนย์สี่สี่กับสามสี่สี่ว่าติคะ
ครับผม หาสี่ศูนย์สี่บ่มีอันเบิดนั่นเหลือแต่ศูนย์สี่สี่กับสามสี่สี่ครับก็ได้ได้มาก็ฝันดีนะครับฝันว่าได้กินได้อยากฝันว่าได้ไม้ขี่แม่เต็มมือ
อืม อ๋อ โอ้ ค่ะ
ครับผม
อืม ฝันดีเนาะค่ะเนาะฝันถ้าฝันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผมก็มีแค่นั้นนะครับผม
ได้ค่ะ
วิ่งล่างวิ่งบนล่างกันวิ่งซีตัวเดียวนะครับผม
อ่า ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม ก็มีแค่นั้นนะครับผมวัน
เออ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้ะ
ช่วงนี้จะจะบ่ค่อยรับโทรศัพท์นะเพราะว่าลูกชายเพิ่นเอาไปนำนะครับ
โอ้ โอ้ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
สิสิสิได้รู้เนาะสิสิได้โทรไปตั้งเฉพาะเช้า มื้อเลขออกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีสุขสุขคนด้วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆครอบครัว ความทุกข์หายไปความรวยเข้ามาครับผม
ค่ะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับผมเงินไหลกองให้ทองไหลมาทุกๆครอบครัวครับผม
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นเด้อค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นละว่าบนล่างนี่วิ่งสี่นะคะบนล่างวิ่งสี่นะคะ แนวทางค่ะมีสี่ศูนย์สี่นะคะสี่ศูนย์สี่ แปดสี่เก้าสี่นะคะสี่ศูนย์สี่ แปดสี่เก้าสี่นะคะแล้วก็เราไปซื้อลอตเตอรี่ ศูนย์สี่สี่กับสามสี่สี่นะคะสี่ศูนย์สี่มันบ่มีเนาะค่ะเราก็เลยได้ตัวนี้มาแล้วก็ได้ได้ศูนย์สี่สี่กับสามสี่สี่มานะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง อ่าจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพาพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด อ่าถูกใจเออฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อพี่น้องเนาะแอดบ่ทันได้เปิดพัดลมพ่อแม่พี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้เป็นตาฮ้อนอยู่ดอกมึงเนี่ยแดดเข้ามามองมองหลังคาแอดนี่มันสิมีแดดเข้ามานะพี่น้องห้องบ่ได้ตีฝ้านะคะ พี่น้องคะก็เลยมีแดดเข้ามาพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่พากันฝันดีบ่น้อเมื่อคืนนี้พี่น้องคะพากันฝันดีบ่น้อค่ะเอ่อฝันว่าอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันในเด้อพี่น้องเด้ออ่านะคะฝันว่าอย่างไรก็เข้ามาบอกกันแม่นะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ของคนนอนป่าฝันแม่นพ่อแม่พี่น้องอ่านำไปพิจารณานะคะแต่มักถ้าชอบกะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมในเด้อพี่น้องคะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าฮ้อนบ่พอนี่ยุงหลายพร้อมนะคะ ยุงหลายยุงลายหลายหลายพ่อแม่พี่น้องบินตัวน้อยๆนะคะพี่น้องคะอ่าตัวน้อยๆนี่หลายคักขนาดบ่แม่นอิหยังที่พี่น้องคลิปนี้แอดก็สิเว้าให้ครบแปดนาทีเนาะค่ะเนาะอีกอ่านาทีกว่าๆนะคะสิครบแปดนาทีนะคะพี่น้องคะเพราะว่าอ่ามันครบแปดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีห้าสิบเก้าก็บ่ได้นะคะต้องแปดนาทีเป๊ะๆเลยนะคะอย่างต่ำสุดก็คือแปดนาทีเนาะค่ะเนาะอย่างต่ำสุดก็คือแปดนาทีนะคะก็อ่าอดสาฟังไปก่อนเนาะค่ะพ่อพี่น้องคะอดสาฟังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีโชคมีลาภมื้อโชคมื้อลาภมื้อโชคมื้อหมานมื้อนี้นะคะเฮ็ดจิตใจให้สบายเด้อพี่น้องเด้ออืมสี่โมงสามโมงกว่าๆนี่เราก็ได้รู้แล้วนะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีทั้งสองอย่างร่วมกันเลยนะคะอ่ามีทั้งเพื่อนบ้านพร้อมนะคะพี่น้องคะเพื่อนบ้านกับไทยออกใส่กันมาหลายงวดแล้วที่เนาะพี่น้องเนาะอืมพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะเอาก็ครบตามเวลาแล้วนะคะครบตามเวลาแล้วนะคะขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะอ่าขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะช่วงนี้อาจสิติดต่อคนนอนป่าฝันแม่นเราอย่างแน่จังหน่อยนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เราเนี่ยเอาให้ลูกชายอ่าโทรศัพท์ลูกชายเพิ่นบ่มีเนาะเพิ่นก็เลยยืมของคนนอนป่าฝันแม่นไปก่อนว่าซั่นพี่น้องก็เลยสิติดต่อกันยากก็สิติดต่อกันได้งวดละเทื่อก็คือมื้อประกาศผลนี่ล่ะพ่อพี่น้องคะเอาเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี